Hi, welcome to Doctor Tutor. รู้ไหมว่า there is there are แปลว่าอะไร และใช้แต่งประโยคในภาษาอังกฤษยังไงได้บ้าง ใครที่ยังไม่รู้ ไม่แน่ใจ หรือไม่มั่นใจ หรือรู้แล้วแต่ก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน สามารถทบทวนได้จากคลิปนี้ได้เลย คำว่า there is หรือ there are แปลว่ามี เหมือนกับคำว่า has หรือ have นั่นเอง เพียงแต่ว่า there is กับ there are เนี่ยจะใช้เพื่ออธิบายเหตุการณ์ต่างๆ โดยไม่จำเป็นจะต้องมีประธานนำหน้า ซึ่งเราสามารถพูดขึ้นมาลอยๆได้เลยว่ามีสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้อยู่ หลักการง่ายๆก็คือเราจะใช้ there is กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ หรือคำนามที่นับไม่ได้ ส่วน there are เนี่ยเราจะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์เท่านั้น ตัวอย่างในการใช้ there is สำหรับคำนามที่นับได้ เช่น มีโต๊ะอยู่หนึ่งตัวในห้องนอน There is a table in the bedroom. There is a table in the bedroom. ซึ่งก็เป็นประโยคบอกเล่านั่นเอง การจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธก็คือเติม not ไว้ด้านหลัง verb to be ซึ่งในข้อนี้ก็คือเติม not ไว้ด้านหลัง is นั่นเอง เราจะได้ประโยคปฏิเสธก็คือ there is not หรือในรูปย่อก็คือ there isn't a table in the bedroom ถ้าเราจะทำประโยคบอกเล่าให้กลายเป็นประโยคคำถาม เราสามารถสลับตำแหน่งจาก there is ให้กลายเป็น is there a table in the bedroom ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ด้านท้ายด้วย ส่วนคำนามที่นับไม่ได้เราก็จะใช้ there is เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราจะใช้ some เพื่อแต่งประโยคบอกเล่า แล้วก็ใช้ any ในการแต่งประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถาม เช่น เรามีเงินอยู่จำนวนหนึ่งในกระเป๋าสตางค์ เราจะพูดว่า There is some money in my wallet หรือ There is some cash in my wallet. ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธ เราจะเปลี่ยนจาก some ให้กลายเป็น any ถ้าเราจะเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้กลายเป็นประโยคปฏิเสธ เราสามารถเติม not ไว้ด้านหลัง verb to be ในข้อนี้ก็คือเติมไว้ข้างหลัง is นั่นเอง เราจะได้ประโยคปฏิเสธที่ว่า there is not หรือ there isn't any money หรือ there isn't any cash in my wallet. ถ้าเราจะเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้กลายเป็นประโยคคำถาม เราก็สามารถสลับตำแหน่งจาก there is ให้กลายเป็น is there ได้เลย ก็จะได้ประโยคที่ว่า is there any cash หรือ is there any money in my wallet แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ท้ายประโยคได้เลย อีกตัวอย่างหนึ่งของคำนามที่นับไม่ได้ก็คือ There is some water in the fridge. ถ้าเราจะแต่งประโยคให้กลายเป็นประโยคปฏิเสธก็คือ There isn't any water in the fridge.
ถ้าเราจะแต่งประโยคบอกเล่าให้กลายเป็นประโยคคำถาม ก็สามารถสลับตำแหน่งจาก there is ให้กลายเป็น is there ได้เลย แล้วก็เปลี่ยน some ให้กลายเป็น any จะได้ประโยคคำถามก็คือ Is there any water in the fridge? แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ด้านท้ายประโยค ต่อไปจะเป็นตัวอย่างสำหรับการใช้ there are เช่น ในห้องเรียนมีนักเรียนอยู่ 10 คน There are 10 students in the class. There are 10 students in the class. เหมือนเดิมเลยถ้าเราจะแต่งให้เป็นประโยคปฏิเสธก็คือเติม not ไว้ด้านหลัง verb to be ซึ่งในข้อนี้ verb to be ก็คือ are นั่นเอง จะได้ประโยคปฏิเสธก็คือ There are not หรือ There aren't 10 students in the class. ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นประโยคคำถาม ก็สามารถสลับตำแหน่งจาก there are ให้กลายเป็น are there ได้เลย เราจะได้ประโยคคำถามก็คือ Are there 10 students in the class? Are there 10 students in the class? แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ด้านท้ายประโยคได้เลย จบแล้วสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Thank you for watching and have a good day. Take care. Bye bye.